ตอนนี้เมื่อทุกคนคิดถึงกันไหมหยุดไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันเลย
ใช่
ไม่ลงคลิปมาหลายวันเลย หรืออ่านหนังสือเถอะ สิบสอง
ใช่
วันที่สิบสองถึงสิบเจ็ดนี้จะไม่ลงคลิปนะงดลงคลิปวันที่สิบสองถึงสิบเจ็ดช่วงนี้จะลงบ้าง จะสอบแล้ว วันนี้ไม่ปิงนะเพราะว่าเปิดคอมเล่นเลยไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบต้องลีลาไปอัพคลิปนู่นนี่นั่นความร้อนเล่นไม่ได้เลย
แล้วก็เราด้วยนะที่แบตเต็มร้อย
โอ้ยจะกินหลวยเอาไอเราเจอคนจะกินหลวยอย่าอย่าเพิ่งเปิดกล้องกันดิ
เราคนปิดเราคนปิด
โอ้ยจะกินให้สวยแล้วเนี่ย
เอ๊ะเราเจอเหม็นข้าว
เอาหมอมีแต่ดงหมอยืนงงในดงหมอเนี่ยหมอหมอหมอ หมอค่ะรักษาไบโพล่าหนูหน่อยนะคะไม่รักษาหนูตบหอยตาย
ลงไปตาย
นี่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 หิตบอกมาสัจจัน ปิ๊บปิ๊บไป ปิ๊บปิ๊บ
แอน
เออเออเออพับไม้ช้ามากเลย slow motion
เฮ้ย นางอีฟมาทำไมอะลูก
ดักหน้าดักหลังดักซ้ายดักขวาดักหน้าดักหลังดักซ้ายดักขวา
เอะเราจะกู้ กู้แล้วก็มีนางตาบอด
เออน่ะเออน่ะเออน่ะ
เฮ้ยเอะมันไปฝั่งนู้นแล้วว่ะ
ไม่ได้เล่น hunter นานแล้วทุกคนจำไม่ได้แล้วเนี่ย อันโตนิโอโดน nerf และ main เรา อันโตนิโอจะอยู่ในใจเราเสมอ นายอีฟ
เอ็งเอามันดิ เอาเหม็นคาวก่อนเลยแบบนี้
เออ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 อีเหม็นขาว
เอ็งเอ็งเดี๋ยวเอ็งจับเหม็นคาวนั่งเลยเดี๋ยวเราไปที่โรงศพกันให้
อุ้ย บินบินฉันบินได้ค่ะเมื่อกี้ฉันบินได้
เอ๊ะเดี๋ยวเอ็งจับเหม็นเขานั่งเลยนะเดี๋ยวเรา
เราเป็นขอเฝ้าคนนี้ก่อนขอเฝ้าคนนี้ก่อน
เราไปลอง
ไหนไหนไหนเหม็นข้าวอยู่ไหน
อยู่ที่สถานีรถไฟตรงนี้
เหม็นข้าวอยู่ข้างบน อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ขอปักไปปิ๊บไปก่อนแล้วกันนะ
ไป
หน้าด้าน หน้าด้านกว่าปื้มปิ่มมันก็หมอนี่แหละ
ผู้หลอด
บล็อกไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ นี่จับให้หน่อยดีเดี๋ยวมันลุกเอง
มีแต่ผู้หล่อ
ให้มันใช้โรงศพของมันให้หมดก่อน
เออมันใช้ลงศพดี้ว่าเดินไปที่ลง
โอ ยหมอหมอเต็มเลยหมอค่ะหมอขา <coughs> บินได้สีบินได้
อืม
สีบินได้สีบินขึ้นมาจากเฟื่องฟ้าฟากฟ้า สีบินออกมา
เออเมื่อกี้มีคนไม่ยิง
สีค่ะสีค่ะได้ตายห้องวีหนึ่งคน ได้ตายห้องวีหนึ่งคน มีคนตุยห้องวีหนึ่งคน
โอ้มันไปโดนนาอีฟได้เป็นงานอย่างมาก
นั่งห้องวีไปตุยบน ไปคุยกับลากมะม่วงก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ ทุกคนไม่ได้ลงคลิปเลยช่วงนี้อาการไม่ค่อยดี
อืม
คือเราอาการไม่ค่อยดี
เออ พวกหอยเหม็น
กระทบนะเนี่ย
พวกหอยเหม็น
สีไม่ได้ล้างหอยมานาน ไปมาหมุนหมุนได้ สีวิ่งค่ะวิ่งค่ะ ออกกำลังหอยค่ะ เออน่ะเออไม่โดนไม่โดนไม่โดนช็อกสุดขีดไปหนึ่ง อี เอ ไปค่ะไปค่ะนั่งเก้าอี้ นั่งเก้าอี้ตรงนี้แหละค่ะ
เออไม่ต้องเลยนะอีฟไอ ไอพวกไอพวกหอยอะ
แป๊บหนึ่งนะเซอร์ เซอร์แป๊บหนึ่งเซอร์เซอร์เซอร์แล้วเซอร์สีขอซื้อของก่อนโดนเธอเหลือให้หมดแหละ โดนกันเหลือเธอเหลือ
เอ็มไอนาอีฟมันโคตรโง่
กาเหลือ
เอ็มเมื่อกี้นาอีฟโคตรโง่อะมันแบบมันเก็บถุงผ้าแล้วเราก็วางหัวตังมันก็ไปโดนแล้วเราก็ตีมันอีกครั้งหนึ่ง
ไอเซอร์พวกนี้มันการเหลือแต่มันปี๊บนะเว้ยอย่าการเหลือให้มากนะ อย่าการเหลือให้มาก อย่าการเหลือมันปุ้มปี๊บไอ้ปุ้มปี๊บมันการเหลือ
ตีบ้านเรา
ไอไอหมอตัวนี้เราเกลียดมันมากเลยไอคนเนี้ยไอตัวเนี้ยไอตัวเรียกเป็นตัวเลย เออมีปืนอ่ะเป็นมันเป็นคนเล่นปืน อืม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  เอ็มมันมีปืนช่วยด้วย
ตรงไหนอ่ะ
นี่อ้าหมุนหมุนได้นะ
โอเค
ไอ้มันตายหมดนี้ถ้ามันมีปืนอ่ะเออ มีปืนอ่ะเอ้าปิงเหรอปิงอย่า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 มันไม่ดีเนาะ บอดี้บอดี้ นั่งต่อ
เอ้หอยไหมตรงนั้นเดี๋ยวเราไปหานะ
นั่งต่ออีกรอบหนึ่ง สีค่ะสีค่ะ โดนเธอเลยอีกคนนะสีค่ะเอ็มมันจะมาช่วยเพื่อนแล้วคนมีปืนช่วยด้วย เราบินหลบกระสุนปืนได้ไหม
เอานะ
บินค่ะล่อนหอยค่ะ
เออเออ
พัฒนาการอีล่อนหอย
เออเราต้องเฝ้านาอีแบบไม่งั้นนาอีมันมันมันไปไฟเหม็น เดี๋ยวไฟมันเหม็น
ไปร่านเหรอ แจ็คบอกอย่าไปร่านนะ
นาอีฟแต่พี่ส่งเข้าหาเตียนะอะไรหาอะ
เดี๋ยวคืนนี้ให้นอนกับตาแจ็ค
ให้นอนนอกบ้ เราไม่ได้นอนในบ้าน
นอกบ้านด้วยเกิน
เออ
โอ๊ย
แล้วแล้วใคร
โอ๊ย
ใครที่
โอ๊ ย โอ๊ยร้อนร้องครวญครางเหมือนโกรธใครมา mechanic หรอ เราอะ mechanic skin สวยนะเราอะ
เราไป เราไม่เอาไปบอกเนี้ย
skin สวยนะเราอะ เราอะ skin นกเป็ดน้ำเหรอ
แค่
นกเป็ดน้ำเหรอ ไอ้นี่มันนกเป็ดน้ำ
โอ๊ย
นกเพชรน้ำ นกเพชรน้ำเออ
เอ้ย
หันได้เปรียบนะตา
โอ้ยมันยิงปืนใส่เรา
เออขอบคุณที่รับปืนให้นะ
เอาไม่ไม่ไม่
ขอบคุณ ดีค่ะดีค่ะ
มันเป็นเก้าอี้ทำไมหมอไม่มีปืนแล้วอย่าสร้างกับพี่มึก บอกเลยพี่มึกเช็ดเลือดเร็วมากพี่มึกไม่ได้โปรนะพี่มึกแค่เช็ดเลือดเร็ว
พี่หมึกไม่ได้โปรพี่หมึกก็แค่ pro player
อ่าฮะพี่มึกไม่ได้ เอ้ยทำไมมันไม่ล็อกเป้าแล้ววะ พี่พี่มึกแค่โง่
กะทิเราบินมาช่วยแล้ว <laughs> เราบินมาช่วยแล้ว ก็เมื่อกี้กะทิเห็นเราไหมเราบินมาจากฟากฟ้าเลยนะ เราบินมาจากฟากฟ้าเลยนะ
เห็นแล้ว เอา
เองเราบินมาเร็วมากเลยนะ
เทวดาต้องอยู่บนฟ้าสิเป็นเทวดา
เดี๋ยวเราเองเดี๋ยวเราบินกลับดีกว่าบินมาบินกลับดิ มีมันจะมีใครไปช่วยไหม
เป็นเทวดาก็ต้องอยู่บนฟ้าจะมาอยู่บนดินไม่ได้
ฉันคือเทวดาฉันจะลอยอยู่บนฟ้านะ mechanic ตัวอีกหนึ่งคนไม่กะทิใครโดนยิงปืน อย่าทำเพื่อนกัน
ใช่ฉันเองค่ะ
ขอจับคนนี้นั่งก่อน
เอาเอามี อีกกระบอกหนึ่งหลอดนะพี่กายที่ก็โดนไปหนึ่งดอก
อร่อย <laughs> นี่อยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
มาแล้วมาแล้ว โอ้ยยิงปืนต่อหน้าต่อตา ต่อหน้าต่อตาเพื่อนหนูเลย
เฮ้ย โอ้ยไม่โดน โอ้โห
<laughs> มาเร็วมาก
สีเดี๋ยวสีคุณมาจาก
เอ็งเอ็งอย่าเอ็งอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ
มาจาก
เอ็งอย่าเพิ่งจับวางก่อน คนสุดท้าย
เอ๊ะเมื่อกี้สีคุณมาจากดิน
ตีมาเร็วมาก เอ็งมาเร็วลุมเลยลุมลุมลุม ลุม
ไปไหนไหน
ครับแม่
เอ้ย
พลาดทั้งคู่เลย ครับแม่
เอ้ย
อ้าว มันไม่ได้เดินติดเราแค่ปิง
มานี่ดิ ขโมยอะไรขโมยอะไรน้องเปล่า เออเราต้องส่งเทวดาไปก่อนเราต้องไปดูแลบนฟ้า
<laughs> ส่งเทวดาไปก่อนนะ ท่ออยู่ตรงนี้ด้วยอะ แกล้งเองแกล้งมันดีไหมแกล้งแกล้งแกล้ง แกล้งแกล้งมันแกล้งมัน แกล้งปล่อยมัน
เอ๊ะถ้ามันที่หลุดเองตีเลยนะ
แต่อิตาลีกิมากสู่
เดี๋ยวนะ
กินขนม
ไม่เหลือเร็วดิ เอ๊ะก็หลุดแล้วก็หลุดแล้วก็หลุดแล้ว
ชนะสวย